กำลังเตรียมตัวจะออกจากบ้านไปเขาใหญ่ และนี่คือบ้านของเต้ยเอง วิวหลักล้านของเต้ย กราบขอบพระคุณงามๆ สวยมาก I love สามารถที่จะแบบมานั่งเล่นแบบนี้ได้อย่างนี้ บ้านเต้ยน่ารักมากๆเลยเนาะแบบมากๆ วันนี้จะไปดูบ้านไปดูอัปเดตบ้านซะหน่อย สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือรองเท้าบูทเพราะว่าจะมีการลุยแบบว่าเข้าไปในดงหญ้า เราจะเอาสิ่งนี้ไป มันก็แพงเหมือนกัน แต่ว่ามันคือแบบที่จับอันเนี้ย
อืม
ใช่เป็นที่จับแบบที่จับประตูอย่างเงี้ย
เอาไว้ทำอะไรอะ
อ้าวฉันเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่ามันเป็นที่จับประตูเธอจะเอาไปทำอะไรปะโท นี่สิ่งนี้ต้องเอาไปด้วย เพราะว่าเราต้องไปแต่งหน้าบนรถ
แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็โลนๆไปก่อน ไปฮะ
ถือไปเลยจ้า
คือวันนี้ไปกับพี่ผู้ช่วย แล้วบอกไปเขาใหญ่ ก็น่าจะรู้ไหมว่าไม่ควรเอารองไหนเอารองเท้าคู่ไหนมา
วันนี้
มันจะเอาสีขาวมาทำไม
ก็ผ้า ผ้าใบไง
ก็โอ้โห งงอ่ะ รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเลยเราเนี่ย
เจนเทอร์ตัวสปอนเลยนะเนี่ย
แต่งหน้านิดนึง แล้วคือไม่ได้แต่งหน้าอะไรด้วยนะ แต่งหน้าเพื่อจะถ่ายเนี่ยแหละ แต่ก็ถ่ายไปแล้วตั้งแต่บ้านอ๋อเออเดี๋ยวสวยนิดนึง คนดูจะได้แบบเออเจริญหูเจริญตาหน่อยอย่างนี้ นี่เป็นอาหารของเรา เป็นเมนูที่ไม่มีอยู่ในเมนูอีกแล้ว สิ่งนี้คือข้าวหมูกระเทียมไข่ไข่ข้น ถ้าเธอมาเธอมาสั่งได้ นี่มันมีมีอันนี้ด้วย ตอนนี้อยู่ที่โรสเบย์เหมือนเดิม แต่ว่าเสียงค่อนข้างดังมาก ถ้าเกิดว่าใครมาเขาใหญ่ก็มาร้านโรสเบย์ได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะวันนี้จะไปกินที่อื่น เพราะว่าเต้ยอ่ะมากินที่นี่ตลอด แต่คุณผู้ช่วยค่ะ เขาอยากกินร้านนี้ก็เลย โอเค มากินร้านเดิม กำลังจะลงไปเจอบ้านแล้ว หนึ่งสองสามทาน And this is my home. และนี่คือบ้านของเต้ยเอง เฮ้ย ทางเข้า เชิญนะคะ เชิญเข้าสู่บ้านนะคะ นี่น่ารักมาก อันนี้เป็นหินที่เราไปทำการเลือกมาด้วยตนเอง นี่เป็นหินที่แบบว่าหินที่เขาไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ย เราก็เอามาต่อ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 กัน เป็นลาย patchwork น่ารักไหม แล้วสิ่งนี้ก็มาแล้ว เขาเป็นน้องตู้ ซึ่งน้องตู้ก็คือเหมือนแบบเป็นฉลุเป็นแบบสิ่งนี้น่ารักมาก แล้วตรงนี้ก็คือตั้งใจให้มันเป็นเหมือนกรอบรูป ก็จะเป็นแบบกระจกที่เป็นกรอบรูป และนี่ก็คือเจ้าของบ้าน ตรงนี้เป็นโซนแบบว่านั่งกินข้าว จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นที่เป็นที่นั่งแล้วก็มีเบาะแล้วก็เป็นแบบนึกออกไหม นั่งกินข้าวตอนเช้า ชิลๆอย่างนี้คุณผีเสื้อ ทำยังไงดีฉันจะพาเธอไปข้างนอก เธอมานี่
ทำสองมือไหมทำสองมือไหม
เอาเอา
เหมือนเขาบินไม่ไหวเลย
อาเต้ยกลัว ทำไงดีอะพา
นี่คือสิ่งที่เราปีนขึ้นนั่งร้านคราวที่แล้ว
ใช่ นี่คือบันไดของเรา แล้วเราก็ทำแบบนี้ด้วย เป็นเอากระเบื้องมาทำแบบเรียงสี น่ารักปะ
อันนี้เลือกเองด้วยปะ
ใช่แล้ว แล้วก็นี่ห้องน้ำห้องข้างล่างน่ารักมาก อันนี้เป็นตู้
ว้าว
ก็เอาอันเนี้ยมาบุเหมือนกัน แล้วก็เป็นกระเบื้องสีนี้ ตก อันนี้เป็นห้องนอนข้างล่าง นี่โชว์สิ่งนี้ให้ดูดีกว่า นี่นะคะ เราได้ติดแอร์เราเรียบร้อยนะคะ ซึ่งผู้ที่มาติดแอร์ให้เราก็คือชื่อว่า Modern Air นะคะ บริการดีสุดๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ เขาเอาทีมมาติดตั้งแอร์ให้เต้ยทั้งบ้านเลย แล้วก็ก็จะเป็นแอร์คุณคนนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ แนะนำไปซื้อแอร์ได้ที่ Modern Air นะคะ เดี๋ยวจะแปะข้อมูลไว้ทางนี้เลย ขอบคุณ Modern Air นะคะ ขอบคุณน้องทัศน์ด้วยนะคะ ข้างบนนี้ก็เป็นแอร์จาก ทาง Modern Air นะคะ ที่ดูแล สิ่งนี้ก็จะเป็นแอร์ไดกินอินไดแก้นะคะ <laughs> คือเรื่องแอร์เนี่ยนะคะของทางไดกินก็คือที่บ้านเต้ยก็คือใช้อยู่แล้ว เป็นคุณแอร์ที่ทาง Modern Air ติดมาให้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณไดกิน แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นโซน ห้องกล่องๆของเต้ยเป็นเหมือนแบบแก๊งห้องเวิร์กช็อป คือตอนแรกกะว่าจะมาทำศิลปะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ assume เป็นห้องนอนไปแล้ว เดี๋ยวจะมีเตียงมีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถนอนตรงนี้ได้ด้วยอีกหนึ่งห้อง แล้วก็มีอันนี้น่ารักไหม อีกหนึ่งที่เจ้าหินแก๊งเดิม นี่ เราชอบห้องน้ำทุกห้องเลยอะตั้งแต่เราทำบ้านตัวเองแล้วอะสิ่งที่เราชอบที่สุดในบ้านคือห้องน้ำ อันนี้ก็เป็น แกงห้องน้ำ เป็นแบบเอากระเบื้องมาเรียงกันเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือประตู น่ารักปะ พี่เอกนะคะ พี่เอกเป็นคนช่วยเต้ยทำสิ่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะ พี่เอก Chemistry และนี่คือ proudly present มากๆนะคะสำหรับห้องแบบห้องเวิร์กช็อปนี้ ตรงนี้เป็นโซนกรอบรูป สามารถที่จะแบบมานั่งเล่นแบบนี้ได้อย่างนี้ แล้วก็ดูเป็นแบบวิวไป แล้วก็คือวิวก็จะเปลี่ยนไปตลอดเวลา วิวก็จะเปลี่ยนไปตลอดเวลาเวลาแบบว่าหน้าฝนหน้าหนาว แต่ว่าตอนสักเดือนพฤษภาต้นไม้นี้ต้นหางนกยูงก็จะเป็นแบบสีส้มทั้งต้นเลย แล้วที่สำคัญคือแถวเนี้ยมีนกเยอะมากเต้ยชอบดูนกมากๆ แล้วมันมีนกเงือกเว้ยดีใจมาก โอเจ๊ ชั้นสอง เฮ้ยพี่ไมโคร สวัสดีนะ นี่ขอ proudly present สิ่งนี้ก่อน อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกรอบรูป น่ารักปะล่ะ สมมติว่าเราเดินอย่างนี้เราก็จะเห็นท้องฟ้า สมมติว่าเราสูงหน่อยเราก็จะเห็นภูเขา แล้วถ้าฝนตกมันก็จะเป็นอีกแบบ โห น่ารักมาก และต่อไปนี่คือห้องนอนจิ๋วข้างบนชั้นสอง เป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ปูพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อย และนี่คือวิวหลักล้านของเต้ย ต่อไปห้องน้ำ คุณประตูห้องน้ำก็จะเป็นเช่นนี้ ชึบชึบแล้วก็มีที่วางของอย่างนี้ ยังไม่ได้ติดราว แล้วก็จะมีนี่คือโซนอาบน้ำ นี่ก็เป็นสีกระเบื้องที่เลือกเหมือนกัน คือชอบมากๆ มันน่ารัก เป็นทูโทน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ นี่ สิ่งนี้กระเบื้อง ไม่ใช่กระเบื้อง นี่คือหน้าต่างสีเขียวที่มันแบบน่ารักมากๆ และอันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากจะ present มากๆนะคะ คือมันแบบหาไม่ได้ปกติอะคือมันจะมีแต่สีดำหรือสีขาวอะไรอย่างเงี้ย มันคืออลูมิเนียมทั้งหมดในบ้านเต้ยที่เห็นเป็นกรอบสีเขียวๆอะก็คือเป็นกรอบอลูมิเนียมทั้งหมด แล้วก็เป็นสีอบตามที่เราอยากได้ เป็นสีเขียวนะคะ นี่ สิ่งนี้คือของเฮฟต้าค่ะ กราบขอบคุณเฮฟต้ามากๆเลยนะคะ แบบชอบมาก ดีมากๆ อุปกรณ์จับแล้วแบบรู้สึกว่ามันแบบปลอดภัยแข็งแรง นี่ มีทุกห้องเลย ก็จะเป็นแบบ ดูดิสีมันน่ารักมากมากๆก็คือเรื่องมากไงปกติแล้วเขาก็เออสีดำสีเทาอะไรก็ได้แต่นี่คือแบบไม่ได้ต้องเป็นสีเขียวนี้เท่านั้นถ้าเกิดใครสนใจนะคะอลูมิเนียมเฮฟต้าแบบนี้นะคะก็ติดต่อได้ที่นี่เลยตริง กราบขอบพระคุณงามๆสวยมาก I love นี่แล้วก็เป็นโซนตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นของเฮฟต้าทั้งหมดเลยนะคะที่เป็นกรอบเขียวๆอยู่เนี่ย ต่อไปเป็นห้องนอนใหญ่เป็นเขาเรียกว่าห้อง master ค่ะก็จะเป็นแบบมีทั้งที่นอนตรงนั้นแล้วก็จะมีแบบโซนนั่งเล่นตรงนี้ดูทีวีได้แล้วก็มีติดพัดลมตรงนี้ นิดนึง อันนี้ก็น่ารักนะเป็น
บันไดอะเหรอ
มันเป็นช่องไม่ใช่ปะโถเราอะนะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งช่องที่จะปิดไปเพราะว่าพอดีว่ามันชนกับบ้านข้างๆจะติดไปโดยอันนี้นะคะเขายังไม่ได้ติด ก็เป็นแบบบานไม้น่ารักแล้วตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรอบรูปของเต้ยเป็นแบบว่า นี่ บ้านเต้ยน่ารักมากๆเลยเนาะแบบมากๆ <laughs> อุ๊ยลืมสิ่งที่ต้องโชว์อีกอย่างหนึ่งคือห้องน้ำคือเต้ยแบบโรคจิตกับกับการดีไซน์ห้องน้ำมาก
คือแต่ละห้องเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหม
ๆไม่เหมือนในความเป็นแบบว่ากระเบื้องอะไรเงี้ยจะเลือกไม่เหมือนกันอันนี้เป็นสีนี้น่ารักไหม เป็นแบบเขียวกับมอลมิลอยู่คู่กันแล้วก็แบบอุ้ยพอติดอันนี้แล้วน่ารักเลยอะติดทาวาทีนผสมกับสีแบบกระเบื้องสีอย่างเงี้ย ฟินมาก
ห้องนี้มีมุมแต่งตัวด้วย
มีทุกห้องข้างล่างก็มีห้องข้างๆก็มีแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะติดเป็นแบบกระจกเพื่อให้มันไม่น้ำไม่กระเด็นออกมาหรือว่าไม่ต้องติด จ่ายตังค์ไปแล้วเดี๋ยวรอดูเรามีไอเดียแล้วเราจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตรงเนี้ย ไม่บอก
เก็บไว้ อี พี ถัดไป
<laughs> ตอนนี้กำลังสั่งทำเตียงแบบไม่ซื้อแต่สั่งทำ
เพราะ
มีแบบสิ่งที่อยากได้อยู่ค่ะ จะอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะนอนหลับแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าลมก็จะดีมากๆ ชอบมาก
ไหนเอาไว้ตรงไหน
นี่ไง เออว่ะ ปึ๊กน่ารัก
แบตหมด
หมดเหมือนหมาหมดเหมือนเต็มเบ้เลย
เธอสั่งอะไรมาถูกไซส์บ้าง
ไม่ถูกเลยทำไงดี
<laughs> อันนี้ก็ผิดเหรอ
นี่ในรูปนึกว่าใหญ่นึกว่าอันเนี้ยอยู่ตรงหลังนี่
ไหนนั่งสิ
ทำไมนะเออก็ดูใหญ่นะในรูปอะแต่มันน่ารักนะดูสิ เอาไปตั้งไว้ในนั้นดีกว่า มีอัปเดตเล็กน้อยนะคะ แอร์เปิดได้แล้ว ดีใจมาก วันนี้ก็คือมาติดมิเตอร์แอร์แล้ว ไม่ใช่ติดมิเตอร์แอร์ ติดมิเตอร์ไฟ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือใช้ไฟที่มันเป็นไฟแบบชั่วคราวใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้บ้านใกล้เสร็จแล้วก็เลยขอมิเตอร์จริงๆของบ้านได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เปิดแอร์ได้ เย้ เปิดแอร์ได้แล้ว ดีใจมาก เย้ recap ก็คือว่าวันนี้ทั้งวันได้มาเดินดูบ้านแล้วก็เดินดูที่นะคะกับพี่เอกของเต้ยนะคะ แล้วก็วันนี้นัดพี่วิทย์มาด้วย พี่วิทย์ก็คือมือฉมังในการทำสวนนะคะ อยากให้พี่วิทย์ทำมากๆก็เลยลองติดต่อพี่วิทย์ดูพี่วิทย์แบบใจดีมากๆนะคะ มาทำให้ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แล้วก็โซฟาหรือว่าแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เริ่มไปส่องส่องอะไรเงี้ยก็เริ่มมาส่งแล้ว ก็มีโต๊ะตัวนี้ที่สั่งมาแล้วมันเตี้ยกว่าที่คิดไว้ว่าอยากให้เป็นโต๊ะกินข้าว อ้าว อ้าว ทำไงดีอะทีเนี้ย
เกิดอะไรขึ้น
สั่งโต๊ะมาแล้วไซส์มันผิด มันไม่ได้ผิดในรูปด้วยนะ ผิดจากที่เราเข้าใจ
พี่เต้ยกับโต๊ะกินข้าวของเขา
โต๊ะกินข้าวที่ไม่ใช่โต๊ะกินข้าว
เขาเขียนไว้สูงเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสอง ไม่อ่านไง ความผิดของเต้ยเอง ก็เลยต้องหาโต๊ะกินข้าวใหม่ตอนนี้นะคะ ตู้เย็นมาแล้ว พัดลมมาแล้ว ทีวีสั่งมาแล้ว เดี๋ยวไว้จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาอัปเดตเรื่องบ้านเขาใหญ่ให้ฟัง บ้านเต้ยสวยไหม ยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเต้ยไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่พูดแบบนี้เลย จะได้มีคนเข้ามาดูอะไรวะเนี่ยตื่นเต้นเลยเนี่ย ก็ให้มากด subscribe กันไว้นะคะ เผื่อว่ามีคลิปใหม่อะไรมันจะได้เด้งเตือนแล้วแบบจะได้ไม่พลาด เนาะ บ๊ายบาย